สำหรับโฉมใหม่เนี่ยคือไฟมันจะได้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์แล้ว การ service มีการ maintenance ก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อันนี้มันจะเป็นของเดิมคือมันจะทำเป็นสัญลักษณ์และก็ลักษณะแบบนี้ล้อแม็กนะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะแต่สำหรับโฉมใหม่เนี่ยคือมีบลูทูธมาให้ มันก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้ได้รถเก๋งน่าใช้มาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นในคิวของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G สีบรอนซ์รถจะเป็นตัวปี สิบเก้า นะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับตัวรถเก๋งในคลาส B segment ที่มีหลายท่านต้องการแล้วก็อยากจะได้ไว้เป็นรถคันแรก หรืออาจจะเป็นรถเก๋งไว้ใช้ในส่วนของอื่นๆทั่วไปก็ดีนะครับ คราวนี้เนี่ยในกรณีที่มันเป็นตัวมือสองปุ๊บ เราก็ต้องดูในส่วนของตัวโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวสภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการใช้งาน หรือจะเป็นในเรื่องของตัวราคานะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าตรงนี้กันก่อนนะครับสำหรับโฉมใหม่เนี่ยคือไฟมันจะได้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้แบบธรรมดา แล้วก็จะมีตัว daylight เป็นดวงเล็ก แอบ แอล อี ดี มาให้สองดวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้คือ อี แปดห้า เนี่ยมันเติมได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพราะว่าอย่างถ้าเกิดเรามาคันนี้คือมันเป็นตัวเบนซินล้วน ไม่ได้เป็นตัวแบบติดแก๊สนะครับ เครื่องก็จะเป็น หนึ่งจุดหก ในรหัส หนึ่ง แซด อาร์ เหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นตัวสี่สูบเรียงแบบนี้นะครับ วงแบตอะไรทุกอย่างเนี่ยเรามีการ clearance มีการจัดการ มีการ service มีการ maintenance ก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อันนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะ เช่นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนพร้อมกรองน้ำมันเครื่องทันทีนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราจะดูตัวเครื่องยนต์เนี่ยง่ายๆเลยฮะเบนซิน ดึงก้านน้ำมันเครื่องขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวไส้ในหรือกำลังอัดมันเสียเนี่ย มันจะมีเป็นตัวเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบดูง่ายมากๆ โดยขั้นแบบเบสิกนะครับ ส่วนตัวโครงสร้างเนี่ย พวกแบบซุ้มกระโหลกบังโคลนหน้าเนี่ยนะฮะ ยานงยาแนวซีลลง sealer ทุกอย่างเดิมหมดน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแม้แต่ตัวเดียวนะครับ คือรถอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวปีใหม่มาก แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะบอกในเรื่องตัวความน่าใช้เนี่ยตัวนี้อาจจะให้เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันไม่ได้มีการกักออปชั่นเหมือนกับแบบนี้รับประกันได้เลยว่าน่าโดนกว่านี้เยอะ แต่อย่างที่มีการเรียนให้ทราบฮะมันจะกักในเรื่องตัวออปชั่นเยอะแต่มันจะดีกว่าตัวก่อนหน้านี้เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์แล้วก็รับประกันหลังการขายให้เหมือนเดิมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัวบอดี้ด้านหน้า พวกรถพวกนี้นะครับ เกียร์เนี่ยมันเป็นออโต้ ซี วี ที สำหรับอย่างบางคนเท้าหนักเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเว้นในช่วงของการเหยียบแบบเยอะๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวกนี้มันเป็นตัวสายพานและมันก็จะเป็นตัวซี่เศษเหล็กพอเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะมีการ maintenance ตามระยะของมันอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาหลายคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับที่ส่วนใหญ่อาจจะบอกว่ามีปัญหาในเรื่องตัวเกียร์ ซี วี ที จริงๆเนี่ยว่าถ้าเกิดเรามีการดูแลรักษาเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอ นะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยไม่ได้ทิ้งขว้างเนี่ยยังไงมันก็อยู่กับเราได้แบบนานๆแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ รถตัวนี้แสนและแสนโลแล้วเพราะนั้นในเรื่องตัวเกียร์ ซี วี ที ตรงนี้มีการดูให้ไม่ต้องกังวลน้ำมันเกียร์น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกอะไรต่างๆพวกนี้เราดูให้หมดนะครับส่วนตัวล้อเนี่ย จะเป็นสีบรอนซ์นะฮะตัวยางเนี่ยดอกมันยังเหลือเยอะ แล้วก็ได้เป็นยี่ห้อมิชลินด้วยในรุ่นของตัว Altis เนี่ยจะเป็นดิสเบรกสี่ล้ออันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ในตำแหน่งตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแต่ตัวรุ่นนี้นะขอบกระจกด้านบนเนี่ยก็จะมีการตัดด้วยเส้นโครเมียมเพื่อความสวยงามฟิล์มเนี่ยมีการติดมาแล้วแต่ไม่ได้เป็นตัวเบอร์อะไรทึบมากนะครับองศาในการใช้ในสำหรับการเลี้ยวตรงนี้เนี่ยไม่ได้ลำบากอะไรเลยเราจะมาดูในเรื่องตัวสรีระไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างพอเวลาเรามานั่งปุ๊บปรับให้มันพอดีกับสรีระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมุมเสา เอ มุมแคบมุมจุดอับอะไรเงี้ยสามารถการระยะในการเลี้ยวได้แบบสบายๆเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง สำหรับอย่างตัวซอกด้านในเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเราเปิดออกมาดูแบบนี้นะในตำแหน่งเสา บี เนี่ยด้านใต้ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเพจสีดำๆอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้หมดไม่ว่าจะเป็นตัวโฉมไหนก็ตามแต่นะครับ แล้วก็รอยเม็ดอาร์คสำหรับตัวตะเข็บด้านข้าง สังเกตเห็นไหมฮะพวกนี้คือมันจะเป็นตัวจุดไข่ปลาหรือเป็นตัวรอยเม็ดอาร์ค แต่มันจะมีอยู่เม็ดหนึ่งที่เป็นตัวเม็ดนูนขึ้นมาแบบนี้ อันนี้มันจะเป็นของเดิมคือมันจะทำเป็นสัญลักษณ์และก็ลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนพวกนี้เป็นเครื่องเชื่อมแปะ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 แต่ตัวนี้คือจะเป็นเชื่อมนูนแปะแล้วมันก็จะนูนออกมาแบบนี้ นะครับหลายคนก็น่าจะเคยเห็นในโซเชียลมีเดีย สำหรับวิธีการในการผลิตตัวรถอ่ะเพราะว่าอย่างพวกนี้มันจะมีการเคลือบ กันสนงสนิมมาอยู่แล้วเราสามารถไล่ดูตามตะเข็บต่างๆได้เลยหรือถ้าเกิดยังกังวลในเรื่องของรถจมน้ำอันนี้สังเกตจากโฟลานเบาะรู้เรื่องแน่นอนเดี๋ยวให้ดูในตำแหน่งตอนที่สองบ้าง รถเนี่ยข้อดีของการนั่งโดยสารเนี่ย องศาในการเปิดประตูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างเยอะ นะครับแต่ในเรื่องตัวพื้นที่ในการใช้สอยในตำแหน่งตรงที่สองเนี่ยอันนี้คือแบบสบายๆเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างพวกรถซีดานเนี่ยคือมันจะปรับตัวเบาะในตำแหน่งตอนหลังไม่ได้ เพราะนั้นอย่างในกรณีเราขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ย ตูดเนี่ยมันจะยุบตัวลงไปกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอนใส่ร้ายมันพอดีเนี่ยสำหรับอันเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะอันก็จะอยู่ในท่าทางลักษณะแบบนี้สบายเลยนะครับหลังก็ไม่ได้รู้สึกว่าตึงมากแต่ถ้าเกิดเรานั่งอย่างปกติเนี่ยหลังจะตึงแบบนี้ เนี่ยนะฮะถ้าเกิดแบบนี้ก็โอเคไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าในช่วงศีรษะเนี่ยอันนี้คือมันยังเหลือเห็นไหมฮะประมาณสักหนึ่งกำปั้น นะครับแล้วก็ในส่วนตัวหัวเข่าเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้มีการปรับตอนหน้านะแต่นี้ก็คือตั้งไว้เป็นในในลักษณะองศาแบบนี้หัวโค้งหัวเข่าอะไรพวกนี้ก็ยังเหลืออีกเยอะแล้วก็เก๊ะที่พักแขนตรงกลาง จะมีตัวช่องแอร์มาให้สองช่องแบบนี้ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ เพราะว่าอย่างในกรณีถ้าเกิดอย่างตัวตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรกับตรงนี้เยอะก็เอาตอนที่สองเนี่ยเป่าเข้าขาหรือเป่าโดนหน้าได้เลยนะครับส่วนมือโหนด้านบนอะไรพวกนี้อันนี้คือมีไม้ครบนะฮะแต่ตัวเบาะสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G เนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะหนังสีทูโทนนะครับล็อกดงล็อกเด็กอะไรพวกนี้คือมีไม้ครบอันนี้เดี๋ยวให้ดูตัวตำแหน่งตอนหลังกันบ้างเอาติดตัวรุ่นใหม่เนี่ยคือมันจะไม่ได้มีการบอกตัวเกรดรุ่นย่อยแล้วนะครับ ตรงนี้หลายๆอย่างหลายๆจุดหลายๆมุมเนี่ยเราต้องมีการสังเกตในเรื่องตัวออปชั่น นะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวล้อหรืออาจจะเป็นในส่วนของตำแหน่งไฟหน้าซึ่งตรงนี้คือมันสามารถที่จะดูได้นะครับสำหรับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกก็จะให้มาเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนในตำแหน่งการเปิดเนี่ย ถ้าเกิดยังเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ย ตัวปุ่มกดเปิดเนี่ยจะมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ เนี่ยนะฮะด้านข้างป้ายทะเบียนฝั่งขวามือแต่ก่อนตัวถ้าเกิดตัวปกติมันจะอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้พอดีแต่ว่าไอ้ตัวกล้องมองหลังเนี่ย ไม่มีนะครับ พื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยนี่โอ้เหลือเยอะเลย สามารถใส่เป็นพวกอย่าง
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
ของจิปาถะกระโปรงกระเป๋าเดินทางอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดส่วนตัวล้ออะไหล่สำรองเนี่ยล้อแม็กนะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะ ตัวนี้คือล้อแม็กเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบคุ้มมากเพราะว่าสำหรับอย่างบางตัวเนี่ย จะเป็นตัวล้อกระทะธรรมดาอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างบางคันเนี่ย เราได้มาเนี่ยมันอาจจะมาจากที่เดียวกันนะครับ มาจากที่เดียวกันปุ๊บ บางคันเป็นตัวล้อกระทะ บางคันเป็นแม็กอะไรสำรอง แบบนี้มันก็จะมีด้วยเหมือนกัน แต่เนี้ยถ้าเกิดมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เราสามารถให้ลูกค้าดูแบบเบื้องต้นแบบนี้ก่อนได้ นะครับ เพราะว่าอย่างพวกนี้เราจะไม่มีการถอดออกได้แบบไหน ก็คือจะเป็นตัวแบบนั้นตามเรื่องแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัวรอบนอก รถสวยมากนะครับ และใช้อย่างดีเลย เดี๋ยวต่อไปอ่านพาเข้าดูด้านในกันบ้าง ไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ สำหรับคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone มันมีการออกแบบมาเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้มีการเรียนให้ทราบ มันดีกว่าตัวเดิมเนี่ย ถ้าเกิดในจุดหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการออกแบบ หรือเป็นการทำในลักษณะภายในอะไรแบบนี้ที่มันทำใหม่เนี่ย อย่างหนึ่งเลยก็คือจะเป็นตัวมัลติมีเดีย เพราะว่า สำหรับ Altis ตัวโฉมใหม่เนี่ย ตัวก่อนหน้านี้คือมันไม่มี ในเกรดตัว G เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยคือมันมีก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ นะครับ จริงๆเนี่ยมันควรจะมีมาตั้งแต่ตัวเดิมแล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเดิมในเกรดตัว G เนี่ยคือมันจะไม่มีบลูทูธ แต่สำหรับโฉมใหม่เนี่ยคือมีบลูทูธมาให้นะครับ คราวนี้ในตำแหน่งตัวชุดด้านล่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะ คอนโซลหรือว่าในตำแหน่งตัวฐานเกียร์เนี่ย มันเหมือนมันรู้สึกว่ามันจะลึก แต่ถ้าเกิดอย่างเลยจากตัวกรอบสีเบรดเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บของแบบจิปาถะทั่วไป แล้วก็เกียร์จะให้มาเป็นแบบออโต้ มี sequential มาให้ หนึ่งจุดหก ตัว G อันนี้เหมือนเดิมก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ เจ็ด speed Super ซี วี ที นะครับ มีโหมด shift up shift down มาให้เล่นในตัวได้เลย แต่ถ้าเกิดอย่างในกรณีเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยนะ กล้องมองหลังเนี่ยมันไม่มี แต่ในกรณีเราเข้าเกียร์ R เนี่ย มันก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นในกรณีเราแบบเรากันพลาด หรืออาจจะมีการเผลอเลอมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนี้เราก็สามารถที่จะสะดุ้งได้นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ย จะเป็นแบบสี่ก้าน หุ้มด้วยหนังนะฮะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือมัลติมีเดียหมดเลย กดรับกดวาง แล้วก็จะเป็นในตำแหน่งของตัว จอ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดา เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยคือมันจะกดในการจับอัตราการสิ้นเปลือง เอ วี จี แล้วก็จะเป็นพวก Range นะครับ หรืออาจจะเป็นในส่วนของเลขไมล์ trip A trip B ดูจากตรงนี้ได้หมดเนี่ยนะฮะ แล้วก็แสดงตำแหน่งตัวเกียร์ก็อยู่ในหน้าจอเดียวกันนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมด ตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือในเรื่องตัว Airbag สำหรับโฉมเนี่ย Airbag จะมีให้ด้วยกันเนี่ยเจ็ดใบ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยังดีและคงทนเหมือนเดิม พวงมาลัยเนี่ยไม่สั่นเลย ถือว่า Altis กับ Camry เนี่ย มันทำพวกนี้มาแบบเงียบมาก นะครับ แล้วก็อัตราการสั่นเนี่ยน้อยมาก ที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้ไม่ไม่ใช่เสียงเครื่องนะ เสียงตัวระบบปรับอากาศเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองปิดแอร์ เสียงเครื่องแทบจะไม่ได้ยินเลย นะฮะมันเก็บเสียงได้ดีมาก แล้วก็ใช้งานได้แบบทุกอเนกประสงค์เลย ออกต่างวงต่างวันอะไรพวกนี้ก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำคัญนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปแล้วอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับ Altis เข้าใหม่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญแล้วก็แนะนำในส่วนของความน่าใช้ มันมีให้กับหลาย ๆ ท่านได้แบบเห็นกันอยู่แล้วนะครับ เราจะไปมองว่าเป็นแบบรถแท็กซี่อย่างเดียวไม่ได้นะครับ หรือเราอาจจะมองแบบนั้นมันก็ผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิด แต่อย่างในส่วนตัวอันคิดนะรถรุ่นนี้ นะครับ ราคาเนี่ยมันถูก และมันก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานได้แบบดีมากๆในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลองคิดกันดูแบบนี้ฮะเพื่อนๆพี่ๆครับ ถ้าเกิดรถมันไม่ดีเนี่ย แล้วเขาจะเอาไปทำแท็กซี่ทำไม เป็นแบบนี้เลย คำถามง่ายๆ สำหรับตัวนี้นะฮะปี สิบเก้า อันขายนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยถ้าเกิดเราดูในเรทแบบ หก ปีเอาดอกเบี้ย เอาดอกเบี้ยประมาณสัก สอง บาทกว่าๆนะ มันจะส่งอยู่เดือนละประมาณ แปดพันหกร้อย แปดพันเจ็ดร้อย หรืออาจจะต่ำกว่านี้ด้วย ที่เหลือมันขึ้นอยู่กับในเรื่องตัวดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นในเรื่องของรายละเอียดอะไรพวกนี้เราสามารถมาเช็คเพิ่มเติมกันหลังจากดูคลิปนี้จบได้ แต่อย่างหนึ่งเลยที่เป็นรถที่วิเศษกว่ารถรุ่นอื่น นั่นก็คือไม่ว่าจะมีเครดิต หรือไม่มีเครดิต อย่าติดแบล็คลิสต์อย่าติดบูโร อย่าติดแท็กซิ่งพอ ฟรีดาวน์ได้ อันนี้แน่นอนนะครับ สนใจนะฮะ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลย และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ